สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ที่จอดรถ ในสนามบินสุวรรณภูมิ เริ่มต้นวันละ140 บาทนะครับ ก็คือ ค่อนข้างจะถูกนะครับ ถ้าเทียบกับไปจอดในสนามบินเลยวันละ 250 แต่ที่เราจะไปจอดนี่คือที่จอดรถโซน A นะครับ ผมต้องเกริ่นก่อนว่าผมมาจากพัทยาเนาะ แล้วเราก็วิ่งเส้นมอเตอร์เวย์ขึ้นมา เรื่อยๆ ก็แวะจุดพักรถได้ตามปกติ ผมมีเที่ยวบินช่วงรอบ 10 โมงนะครับ การขึ้นเครื่องรอบนี้เป็นการขึ้นเครื่องครั้งแรกในชีวิตผมเลย ก็ตื่นเต้นก็เลยต้องออกมาไวหน่อย แล้วไปคนเดียวด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับเข้าเรื่องกันดีกว่า คือหลังจากที่เราวิ่ง มอเตอร์เวย์มาเรื่อยๆนะเนี่ย
ใช้ทางออกเข้าสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
สนามบินสุวรรณภูมิให้เราเลี้ยวออกซ้าย มันจะมีป้ายบอกนะครับ ไปตามทางได้เลย
อีก 600 เมตรขับต่อไปยังถนนสุวรรณภูมิ
พอถึงเส้นตรงนี้มันจะมีตรงเข้าไปในสนามบินนะครับ กับเจอป้าย ให้แยกออกมา เนี่ยครับ ตรงไปตรงนี้นิดเดียวมันจะมีป้ายบอกเลยให้เราแยกออกซ้ายเลย แยกออกซ้ายเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเจอโค้งตรงนี้แหละครับ
ขับต่อไปบนถนนสุวรรณภูมิ 2 อีก 800 เมตร
พอมาถึงตรงนี้ก็ถือว่าเรามาถูกทางแล้ว แล้วก็ขับไปนิดเดียวครับ จะมีที่กลับรถบนสะพานให้ครับ เราต้องไปกลับรถบนสะพานนะ เนี่ยครับ ช่วงเช้ารถก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ
อีก 600 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนสุวรรณภูมิ 2
ในคลิปของผมก็มีเสียงของ Siri บอกเหมือนกันนะ ผมก็เปิด Google Map มาเหมือนกัน ที่ผมทำคลิปยาวหน่อย 5 นาทีนี่ก็คือระยะทางหลังจากที่เราวิ่งมาจากสุขุมวิทเนาะ จากมอเตอร์เวย์วิ่งเข้ามา คือสำหรับใครที่ หาจุด
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนสุวรรณภูมิ
ไม่เจอเนี่ยก็สามารถดูคลิปแล้วก็ขับตามผมมาได้เลย
2 แล้วเลี้ยวซ้าย
ก็คือมันจะง่ายมากครับ หลังจากกลับรถสะพานบนสะพานเสร็จปุ๊บมันจะเจอ
เลี้ยวซ้าย
แยกให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เนี่ยเลี้ยวตามไปเลย
อีก 800 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ตรงไปอีกนิดเดียวครับ ข้างหน้าก็เลี้ยวซ้ายเหมือนกันนะครับ พอเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเสร็จนี่ก็ตรงไปอีกนิดเดียวก็ถึงแหละ ถือว่า มาง่ายมากแล้วก็สะดวกมาก ที่จอดรถระยะยาวโซน A นี่จะมีรถบัสวิ่งรับส่งตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แต่รถ บัสเขาจะวิ่งวนทุก 15 นาทีก็จะมาคันหนึ่งมาคันหนึ่งมาคันหนึ่ง เวลาเราขึ้นรถบัสอ่ะ เรา อย่ารีบลงนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนเราอย่ารีบลง เราต้องไปลงตรงที่มีเต็นท์สีขาวก็คือข้างในเลยครับ ไม่ต้องไปรีบลงใครลงก็ปล่อยเขา เราต้องไปลงข้างในอย่างเดียวที่มีเต็นท์สีขาว ตรงไหนมีเต็นท์สีขาวเราลงตรงนั้นเลย จะมีในคลิปบอกครับ ดูคลิปจบ ไปถูกแน่นอน
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
หลังจากที่เราถึงแล้วนะครับ เราต้องรับบัตรนะ มันจะมีใบแผ่นให้ว่าเราเข้าวันไหน เวลาไหนเงี้ย
ไม่ได้เป็นครับ
รับบัตรเสร็จปุ๊บ เราหาที่จอดได้เลยครับ จอดได้ทุกที่นะครับ ของโซน A นี่ขนาดช่วงเช้าประมาณแค่ 7 โมงนะ รถยังเต็มเลย เนี่ยครับ บัตรที่เราได้จะเป็นบัตรแบบนี้ครับ ของผมผมต้องถ่ายรูปรถไว้เนาะ ก็คือเป็นหลักฐานว่าผมมาจอดที่ ตรงนี้นะ เวลามีเหตุแบบว่ารถหายรถเกิดการสูญเสียเงี้ย เราก็มีหลักฐานว่าเรามาจอดตรงนี้นะ เนี่ยครับ จากนั้นเราก็จะขึ้นรถเนี่ยเราก็จะขึ้นรถคันสีขาวเนี่ย รถคันสีขาวก็จะวนไปรับพนักงานของ ในสนามบินสุวรรณภูมิเขาก็ใช้รถ บัสตรงนี้กันนะครับ ขึ้นฟรีครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ เป็นการบริการของสนามบินอยู่แล้ว นั่งไปก็ 10-15 นาทีก็ถึงแล้วครับ เนี่ยครับ ต้องมาถึงใต้อาคารเนี่ยนะ มาถึงใต้อาคารแล้ว รถจะไปจอดตรงเต็นท์เนี่ยเต็นท์สีขาวเต็นท์เนี่ยแหละครับ ที่ผมบอกว่าถ้าเจอเต็นท์ตรงเนี้ยลงได้เลย หลังจากที่เราลงมาแล้วนะครับเราก็เดินเข้าไปข้างในนะครับ
ก็ตอนนี้เรา ลงจากรถเสร็จแล้วนะครับ
แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 4 นะครับ เนี่ยเต็นท์สีขาวที่ผมบอกตอนต้นคลิป แล้วเวลาเรากลับเราก็มารอที่เดิมนะครับ เนี่ยหน้ารถจะเขียนบอกว่าโซน A อยู่อย่างเงี้ย เราก็ขึ้นไป แล้วก็เตรียมตังเตรียมอะไรไว้ให้พอดีนะครับ ถึงแล้วนะครับลานจอด A ก่อนออกไปเดี๋ยวก็ เตรียมตังไว้ให้พอดีนะครับ คูณจำนวนวันที่ตัวเอง มาจอด140 อยู่ 2 วันก็280 ประมาณนี้ โอเคครับ